สวัสดีค่ะ GGPC Swing Tips สัปดาห์นี้นะคะ เมย์จะมาอธิบายในเรื่องของการยืน set up นะคะว่าจะส่งผลอย่างไรต่อการสวิงของเรานะคะท่านนักกอล์ฟเคยเป็นไหมคะว่าเวลาตีเนี่ยบางทีเรารู้สึกว่าเราหมุนไม่ได้หรือว่าสะโพกนะแกนลำตัวเรามันจะโยกไปทางด้านข้าง สาเหตุพวกนี้นะคะเกิดมาจากง่ายๆเลยให้เช็คท่ายืนก่อนนะคะการยืนของเรานะมีได้จริงๆก็มีสามแบบนะคะก็คือวันนี้เมย์จะให้สังเกตในเรื่องของการทำงานของตรงสะโพกนะคะข้อต่อของสะโพกก็คือเป็นตรง pelvic ของเรานะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่มีอาการขึ้นไม้ไปแล้วสะโพกมันโยกไปด้านข้างแบบนี้สังเกตว่า กระเป๋าทางด้านขวาเนี่ยค่ะมันถลำออกไปนอกเท้าข้างขวาแบบนี้คือเราหมุนไม่ได้แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แกนลำตัวเราหรือศีรษะเราเนี่ยมันจะเฉไปทางซ้ายแบบนี้จะทำให้เราถ่ายน้ำหนักผิดด้านหรือว่าแบบนี้คือเรียกว่า reverse pivot นะคะตอนลงมันก็จะเด้งมาอีกทางหนึ่งทำให้เราหนึ่งตีหลังลูกได้ง่ายสองก็แชงได้ทีนี้วกกลับมาเรื่อง pelvic ของเราเวลายืนนะคะถ้าเกิดว่าหมุนไม่ได้ให้สังเกตก่อนว่าตรงหัวเข็มขัดของเรานะสมมุติว่าถ้าเอาไม้มาจิ้มไว้ตรงเข็มขัดแบบนี้นะถ้าเกิดเรายืนแล้วหัวเข็มขัดมันทิ้วหรือว่าทิ่มลงพื้นในลักษณะนี้อันนี้คือเหมือนก้นเป็ดเห็นไหมคะว่าหลังแอ่นมากเลยเวลาที่เรายืนแบบนี้เนี่ยหัวเข็มขัดทิ่มลงเนี่ยเวลาเรา backswing พยายามจะหมุนเนี่ยมันหมุนไม่ได้อยู่แล้วมันติดมันก็เลยเป็นสาเหตุทำให้เราออกไปด้านข้างแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้ท่านนักกอล์ฟปรับนะคะถ้าเกิดว่าเรายืนแล้วแบบอย่างนี้นะเราก็เอาหัวเข็มขัดขึ้นมา ปุ๊บชี้มาประมาณสัก ด้านหน้าของลูกกอล์ฟแต่ถ้าเกิดเราทำแบบนี้มากจนเกินไปเป็นหลังค่อมอย่างนี้อันนี้ไม่ได้นะคะอันนี้ก็ผิดเหมือนกันอันนี้ก็ทำให้เราเวลาเราขึ้นไม้เราเอียงตัวไม่ได้มันก็จะแบนๆอันนี้ก็ไม่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องตรงกลางนะคะอ่ะลองทำก่อนอันนี้แอนทิ่มลง ผิด ขึ้นมามากเกินผิดอ่ะเพราะฉะนั้นหาตรงกลางนะคะอาจจะแอนไปก่อนก็ได้แล้วก็เข้ามานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรายืนได้ position ที่ดีแบบนี้นะตอนขึ้นไม้นะคะการ turn ของเราให้ฝึกหมุนแบบนี้ ฟึบ เห็นไหมว่าสะโพกอ่ะด้านขวาเนี่ยค่ะมันจะหลบไปข้างหลังเก็บตรงนี้เข้ามานะแล้วก็รักษาเวลาเราหมุนเรารักษาระดับของหัวเข็มขัดไว้แล้วก็หมุนไปข้างหลังในลักษณะนี้ อ่ะหากท่านนักกอล์ฟนะคะเข้าใจในเรื่องของการขยับตรงข้อต่อสะโพกนี้แล้วนะอยากให้ท่านนักกอล์ฟนะคะลองรักษาระนาบของหัวเข็มขัดตรงนี้นะคะตลอดทั้งสวิงเลยขึ้นไปก็รักษาระนาบอย่าให้มันเทลง downswing ลงมาหมุนกลับนะคะก็อย่าให้มันเทลงนะคะรักษาระนาบของหัวเข็มขัดแบบนี้ไว้นะเมย์เชื่อว่าจะทำให้ท่านนักกอล์ฟนะหนึ่งคือ Impact ดีขึ้นแน่นอนแล้วก็สองการหมุนของตัวนะคะจะทำได้มากขึ้นสามมีพลังมากขึ้นแน่นอนค่ะลองนำไปฝึกซ้อมดูค่ะ